ตอนนี้คุณปิงอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ คุณปิงคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวขอต่อสายคุณปิงใหม่อีกทีนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บ้านเราก็หลุด1,400มาแล้วนะคะ ต่างประเทศก็เมื่อวานปิดกรอบบวกขออัปเดตมุมมองหน่อยนะคะ
คือ ในแง่ของบ้านเราเองเนี่ยมัน เมื่อวานถือว่าหนักรุนแรงนะครับเกินไปนะลงมา 5% กว่าๆแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ นักลงทุนส่วนใหญ่มีกำไรกันนะอันนี้อาจจะเป็นประเด็นไปได้ว่ามันมีการ take profit นะครับแล้วก็ เรื่องของความกังวลเรื่องของโควิดเนี่ยมันมีความรุนแรงในตัวมันนะครับแล้วก็มี เรียกว่า การความเสี่ยงในเรื่องการลดน้ำหนักการลงทุนของกองทุนรวมไปถึงเรื่องของการตัดขาดทุนของ block trade นะครับทีนี้เนี่ยภาพการลงลบ 5% มันอย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้สิ่งที่พอจะสบายใจคือมันจำกัด downside แต่การที่ตลาดจะฟื้นขึ้นมาในเร็ววันนี้คงยากนะครับเพราะหนึ่งแรงหนุนไม่มีนะครับเม็ดเงินจากต่างประเทศเองเข้าสู่ช่วงก่อนคริสต์มาสก็คือพักตัวนะครับตลาดเราเองก็คงเงียบๆซึมๆอยู่ที่บริเวณ 1,400 ไปอีกนานแต่ผมมองว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อสะสมนะครับเหมาะสำหรับจังหวะในการ buy on dip เหตุผลเพราะว่าปีหน้ายังเชื่อว่าเป็น bull trend อยู่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับเราสามารถที่จะเข้าซื้อในตอนนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของตลาดต่างประเทศเองเนี่ยอยากให้เน้นไปทางด้านของหน้า put นะครับ put DW เหตุผลเพราะว่า จริงอยู่ว่าตลาดเนี่ยตอนนี้ความผันผวนความกังวลเนี่ยมันเบาลงคือ VIX Index เนี่ยเบาลงนะครับดอลลาร์เองก็ยังอยู่ในโทนของขาลงพูดง่ายๆคือตลาดยังไม่ถึงขนาดแบบ risk off มันไม่ใช่ยังเป็น risk on อยู่ เพียงแต่ว่าวันสองวันนี้มันเป็นช่วงของปลายไตรมาสแล้วก็ใกล้ใกล้เข้าสู่ช่วงคริสต์มาสดังนั้นตลาดมันมักจะเงียบๆแล้วก็นิ่งๆแล้วก็เน้นซึมลงมามากกว่านะผมแนะนำว่าการเปิด put น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีนะดีกว่าหน้า call เพราะว่า call แล้วลุ้นขึ้นไม่ได้เลยในช่วงนี้นะครับ
ค่ะนะคะส่วนกรอบนะคะก็สำหรับทั้งฝั่งของต่างประเทศกับในประเทศนี่ก็ยังแกว่งกว้างอยู่ใช่ไหมคะ
กรอบในประเทศคงแคบครับเน้นไปทางด้านกรอบแคบนะครับอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
1,400 เนี่ยแหละ โอกาสที่จะขึ้นมากกว่านี้ยากในช่วงนี้นะครับแต่ downside มันจำกัดแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันคงหาเหตุในการขึ้นไม่ได้ก็คงอยู่นิ่งๆ 1,400 ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนต่างประเทศเองก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกันซึมนะครับแต่ผมเชื่อว่า January Effect จะเกิดขึ้นนะแล้วก็น่าจะดันทำให้ตลาดปรับเพิ่มขึ้นไปได้อีก
อืม
คือตลาดหุ้นไทยมันจะมีเวลาในการที่จะรับรู้เรื่องโควิดเนี่ยผมว่าผ่านไปอาทิตย์สองที่เราจะเริ่มชินละเราจะเริ่มเห็นตัวเลขมันนิ่งนะครับเราก็จะเห็นเรื่องของการที่มีมาตรการเข้มงวดในบางจุดบางพื้นที่เราจะพอเดาได้แล้วว่ามันไม่ใช่การล็อกดาวน์ทั้งประเทศนั้นมกราคมจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของการฟื้นตัวแต่ว่าในแง่ของต่างประเทศเองยังมีความเสี่ยง นะครับว่าสถานการณ์การล็อกดาวน์สถานการณ์ของการที่เรียกได้ว่า สายพันธุ์มันมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะฮะตรงนี้มันอาจจะมีการสร้างความกังวลอย่างต่อเนื่องในต่างประเทศได้ ก็จะต้องแยกวิธีคิดกันนิดนึงในประเทศเนี่ยมันเลยบอกการซื้อสะสมส่วนต่างประเทศผมว่าความผันผวนมันจะเริ่มมีมากขึ้นนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต่างประเทศก็เน้นมองลงมากกว่ามองขึ้นนะคะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะสำหรับในตลาดบ้านเราก็กรอบก็ยังแกว่งกรอบแคบอยู่นะ ฝั่งต่างประเทศช่วงนี้เนี่ยมองลงมากกว่ามองขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการเก็งกำไรสามารถใช้วิธีการ put นะคะ DW เข้ามาช่วยได้ ไม่ว่าจะเป็น S&P 500 ก็จะมีของค่าย 28 Macquarie นะคะ มี SPX 28P2 103A ตัวนี้จะมีค่า Gearing 9.6 Sensitivity 0.21 นะคะ ใครเทรด DW อยู่แล้วนะคะ ให้เลือกหมายเลข 28 Macquarie ค่ะ เขามีทั้งตลาดไทย ตลาดต่างประเทศ ตลาดต่างประเทศมีทั้ง S&P 500 ฝั่งสหรัฐอเมริกา ฮั่งเส็งฮ่องกง ตลาดไทยมีทั้งตัว SET 50 นะคะ หุ้นรายตัวด้วยนะคะ ถ้าท่านอยากทำความรู้จักเพิ่มเติม รับทั้งบทวิเคราะห์มุมมองเฉียบๆของบรรดานักวิเคราะห์ต่างๆนะคะ ส่งให้ท่านถึงไลน์นะคะ ก็ search เลยค่ะ @thaidw หรือสแกน QR Code มุมจอเป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 นะคะ ติดตามรายละเอียดทำความรู้จักเพิ่มเติมที่ทางเว็บไซต์นะคะ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaidw.com.